ว่าจะบวกนะครับ
เนี่ยลมกูไม่ดีนะเว้ย
แล้วก็หนึ่ง เราบวกเราบวกเราบวกอย่าเพิ่งเดิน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  แล้วก็บวกโอเค run buff ครับ run buff run buff นะ เตรียมนะ3 2 1กระเถิบ3 full land มา land อย่าขาดช้าๆหน่อย3 2 1กระเถิบ3 2 1กระเถิบเจาะ land ออกครับเจาะ land ออกเจาะ land ออกมาเจาะ land ออกมาครับเจาะ land ออกมานะ3 2 1กระเถิบเจาะ land มาครับ โอเค โอเค move switch to right side switch to right side and move to the zone attack กลับมา return กลับมาภาษาอังกฤษคืออะไรวะ
ยูเทิร์นไงมึงบอกว่ายูเทิร์น
expel please expel please expel more quickly อ่ะ expel expel โอเค GG well play โบ โอเคคิวนะอย่าเพิ่งเดินนะครับอย่าเพิ่งเดินนะ บวกโอเค เตรียมนะ3 2 1กระเถิบช้าๆครับ3 2 1กระเถิบโอเคหน้าชนนะ เจาะ land ครับเจาะ land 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 ครับเจาะ land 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 เจาะ land
ล่างหมด
โอเคโอเค ชุบเพื่อนให้เร็วครับชุบเพื่อนให้เร็วนะชุบเพื่อนให้เร็วนะเจาะ land มาครับเจาะ land มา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  โอเคเอาให้นิ่งนะเอาให้นิ่งนะเอาให้นิ่งนะโซนด้านหลังครับกระเถิบโอเค ฟังผมนะ3 2 1กระเถิบ3 2 1กระเถิบ กระเถิบมาครับ กระเถิบมา โอเค3 2 1กระเถิบโอเคโอเค ฟังผมนะ ฟังผมนะครับ3 2 1กระเถิบมาทางซ้ายครับ3 2 1กระเถิบ3 2 1กระเถิบ3 2 1กระเถิบ3 2
ไอ้เหี้ยหน้าไถ่กำแพงได้สัตว์
กระเถิบ